ราคาข้าวเปลือกวันนี้ครับผม ราคาข้าววันนี้ครับเดี๋ยวเอาข้าวไปขายครับผม แต่เบิ้งเบิ้ง เบิ้งราคาข้าวครับวันนี้ว่า ราคาจะบาทนะครับผมบ่ว่าจะเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับผม เอ่อยินข่าวไปว่าราคาปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมพี่น้อง เอาข้าวไปขายครับวันนี้ ครับผม อยู่ช้างครับผมพี่น้อง เอาข้าวไปขายครับวันนี้ ให้ผู้เมียเขาเคลียร์ก่อนครับพี่น้อง ขึ้นเบิ้งยุงช้างครับพี่น้องเป็นยังไง
อืมอันไปจะเล่น
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
เสื้อโจ้แต่เกิน
โอ้เราเข้าอ๋อหนูเฮ็ดมันพี่น้องไอ้บ่เนี่ย
เออขนาดเอากินได้กี่กรอบเอากินกี่เอาเอาจ้ะ
เออ หนูเนี่ยเป็นตาสร้างอะไรครับพี่น้องหนู
เออ ไม่ยังจะจะจูกูชู
<laughs> นี่เห็นโลครับพี่น้องโลเข่าเก่าครับผม
คนคือที่
เตรียมเอาเข่าไม้ขึ้นมาเนี่ยครับผม อีกอย่างก็สิเอาเงินไปซื้อปุ๋ยนั่นแหละครับ
ไปน้ำลุงเด้อ ได้เงินมือ
ขายข้าวก็ไปซื้อปุ๋ยพี่น้องเอ้ยชาวนาให้แบบนี้แหละครับผม
ได้
นี่ครับ
เออราคาเขาก็ถูกนะ
ไร ราคาข้าวกับพ่อกำกานะครับผมพี่น้อง
ปุ๋ยแพง
อืมปุ๋ยขายสิบกระสอบได้วุปุ๋ยสองกระสอบครับผม เห็ดที่ครับเห็ดไปครับพี่น้องเก๋ๆเก๋ใครไป
เข้า เข้าหกจุง
เขาลายเติบน้องเป็นเรือลายอยู่ เพราะว่าอีกอย่างก็ อีกประมาณสองเดือนสามเดือนก็เข้าไม่ก็เริ่มขึ้นมาครับวันนี้ เขาเก่านี่ก็สิโลโลไปนะครับผม โอเคครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโซ่ชาแนล เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณครับ
ตอนนี้เขาเจ้าด้วยนะ
เจ้า
เจ้าเดี๋ยวแยกก็ได้
เจ้าขวาเหนียวซ้าย
อืม แยกก็ได้
ใครเข้าถนัดพี่น้อง ใครเข้าเก่ง
หลัก
เมื่อนี้ขายข้าวสองยาวพี่น้อง ข้าวเจ้าครับ ข้าวเม็ดยาว เดี๋ยวเบิ่งว่าจะกระสอบครับผม
มันจะได้เงินจากบาท
เดี๋ยวนี้จะบาทคนนี้พ่อซื้อปุ๋ยบ่
อ๋อเบื่อ
รอครับผม
โอ้ยโอ้ยเนื้อตาเดียนี่
ข้าวเจ้าเอ่อสี่สอบครับพี่น้อง ข้าวเหนียวเม็ดยาว อ่าสิบสามกระสอบครับผมไปเบิ้งครับมันนี่ว่าจะได้จักบาทนะครับผม สิพ่อซื้อปุ๋ยบวกบุครับพี่น้อง ครับไปกันเลยครับ นี่ราคาข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวเม็ดยาว งานนี้ชาวนาเตรียมเฮครับผม มันดูราคาข้าววันนี้ครับผมข้าวไม่สั้นนะครับผมหมื่นหนึ่งร้อยนะครับผมตันละแปดพันสามร้อยสามสิบสามบาทนะครับผม ข้าวเม็ดยาวนะครับผม หมื่นละหนึ่งร้อยตันละแปดพันสามร้อยสามสิบสามบาทเช่นกันนะครับผม ข้าวเหนียวกคหกนะครับผมหมื่นละหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับผมตันละเก้าพันห้าร้อยสามสิบสามบาท ส่วนข้าวหอมมะลิข้าวเจ้านะครับผมหมื่นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทตันละ หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อยแปดสิบสามบาทนะครับผม งานนี้ชาวนาเตรียมตัวเฮครับผมราคาข้าวปรับขึ้นครับเปรียบเทียบกับสี่วันที่แล้วครับ นะครับผมโดยเฉพาะราคาข้าวเหนียวนะครับนะครับผมข้าวเหนียวเมล็ดยาว นะครับผม
พระราม ปีนี้พระรามเราไปอยู่หนองคายแล้ว
โอ้เปอะเออแต่มือ ตอนนี้อะ จับเงินครับรับเงิน นี่ครับผม ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับผม อ่าสิบสามกระสอบได้สองพันแปดร้อยสามสิบสามบาทนะครับพี่น้อง สิบสามกระสอบเดียวครับเนี่ย
แต่ก็สิบสี่พู้นแล้ว เขาบ่ได้นับเบิ่งบ่ได้เบิ่ง
<laughs> ใส่ใส่ใส่ บินเขาเจ้าดู
พระเจ้าพันกว่า
เออ แต่ไปเบิ้งข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าสี่กระสอบครับพี่น้องได้จะบาทนะครับผมเบิ้งกัน โอ้พี่น้อง
พันแปดเด้
สี่สอบได้พันแปดไปเลยครับผมข้าวเจ้า สี่กระสอบได้พันแปดร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมครับรออกุณะกุไดสวัสดีครับ